สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมพบกับช่อง YouTube หมอลำมักจ่ม Official นะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ความเป็นอยู่ ของผมเองนี่ล่ะ ฟลุ๊ค ณัฐพลเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ อันนี้ก็มาอาศัยอยู่นำเอื้อยครับพี่น้อง หลังแรกนี่สิเป็นของเอื้อยบ้านลอกดาวอันนี้ก็ หลังนี้ก็สิเป็นของผมครับพี่น้องครับมาเช่าเพิ่นอยู่ เพราะว่าเราเป็นเด็กน้อยบ้านนอกเนาะเรามาหาเงินในเมือง หาขับรถขับลาขับ LINE MAN ครับพี่น้องครับ อาชีพที่ผมเฮ็ดก่อนสิเข้าไปออดิชันอยู่ เพชรลำเพลินก็คือขับ LINE MAN ครับพี่น้องครับ เราสิพาเข้ามาเบิ่งข้างใน ครับพี่น้องครับ อาจสิรกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหัวก็ย้ายเข้ามาอยู่ หัวก็ย้ายเข้ามาอยู่บัดนี้หมู่พวกเด็กนอกเด็กน้อย เขามาอาศัยอยู่นำ ครับพี่น้องครับ น้องจึครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
น้องจึจึ ชัชวาลเลยเนาะ น้องจึชัชวาลหรือว่าอีกฉายาหนึ่งครับพี่น้องครับท่านผอ.แซคครับพี่น้องครับ ว่าทันได้ตื่นนอนอยู่พี่น้องกำลังสิไปส่งเลาเมียบ้านบ้านเลาอั่นอยู่ทางบ้านหนองสอง
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วแต่บ่ทันลุก
ตื่นแล้วแต่ว่าทันได้ลุกพี่น้องเบิ่งโลดโอ๊ยแต่งตัวจั่งใด๋บ่พร้อมบ่หยังคักแท้
อ้าวคนนอนมันก็ตื่นเนาะ
ว่าสิมาสัมภาษณ์เดะครับพี่น้องว่าสิมาสัมภาษณ์ประวัติอิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
เดี๋ยวจั่งใดถ้าเลาอาบน้ำแล้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเราจั่งสิมาสัมภาษณ์น้องจึจึจึชัชวาล
ครับผม
หรือท่านผอ.แซคเนาะพี่น้องเนาะครับก่อนสิสัมภาษณ์น้องจึเนาะครับน้องจึจึชัชวาลครับพี่น้องครับหรือว่าท่านผอ.แซคเนาะครับเนาะในโลก
พี่น้อง
TikTok ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ผมหมอลำฟลุ๊ค ณัฐพลเพชรลำเพลิน อันนี้หลังแรกก็สิเป็นของเอื้อย หลังที่สองก็เป็นของเจ้าของ หลังพู้นก็สิเป็นของฝรั่งเพิ่นเนาะครับ มาเช่าเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับเนื่องจากเราเฮ็ดงานขับ LINE MAN ครับพี่น้องครับ จั่งใดฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แหน่เด้อครับพี่น้องครับ หมอลำน้องใหม่ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับหลังจากท่า น้องจึ <laughs> น้องจึจึชัชวาลเพชรลำเพลินอาบน้ำแล้วครับพี่น้องครับ
เนี่ย
โฉมหน้าอาบน้ำหัวกันแล้วพี่น้องครับอาบน้ำหัวกันแล้วใหม่ๆ
ครับ ครับ
ทักทายพี่น้องแหน่น้องจื้อ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวได้บ่ล่ะเนาะ
คนนี่แหละครับ ก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะเออ
ผู้เพิ่นบ่รู้จักก็มี
เออ
ในฉายาTikTok ท่านผอ.แซคพี่น้องครับหรือว่าทางคณะเพชรลำเพลินน้องจึจึจึ
ครับ
ชัชวาลเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
อาจสิว่าชัชวาลได้มานำไผเนาะ ก็
ชัชวาลนี่ได้มาจั่งใด
สิไป อันนั้นเนาะก็ขอใช้กับ พ่อเชิดชัชวาล ศิลปินผู้ที่ไม่มีวันเกิด <chuckles>
เชิด ชัชวาลเหรอ
เออเชิดชัชวาลครับขอเป็นลูกรักเลาเนาะ
อืม
เป็นลูกรักก็เลยขอเพิ่นใช้นามสกุลนำมันก็แล้วแต่สิคิดพิจารณาว่าซั้นเลาว่า
อืม
ครับ
ลูกรักพ่อเชิดครับพี่น้องครับ
ครับผม
สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยไปนำกันพากันไปเบิ่งเลาเนาะก็เป็นลูกรักกลายเป็นลูกรักสองคนเลยบัด แต่ว่าอันนี้บ่แม่นชัชวาลดอกพี่น้องอั่นบ่ได้ทางสายตลกปานใดแต่ว่าเราก็เป็นคนตลกอยู่พี่น้องครับ เราก็เลยอันนี้จักหน่อยครับ จั่งใดฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อน้องจึพี่น้องครับ
ครับฝากติดตามครับฝากติดตามแหน่ฝากพี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจแหน่เด้อ
แม่นครับ
ให้ ผู้หนึ่ง รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับเพิ่นว่า
อืม ครับพี่น้องครับ จั่งใดฝากพี่น้องเบิ่งแยงพี่น้องอันนี้ รับมาแต่บ้านครับพี่น้องตามจริงผมก็คือจั่งบอกพี่น้องไปแล้วต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะว่าขับ LINE MAN พี่น้องครับหาเงินเลี้ยงท่านผอ.พี่น้อง <laughs> แต่กี้พากันเฮ็ดอั่นวงหมอลำซิ่งนำกันเดะพี่น้องสร้างแปลงมานำกันเดะอั่นท่านผอ.แซกนี่หมู่รักหมู่แรง
ครับไปนำกันครับพี่น้องไปลำไสก็ไปนำกันจ้าปล่อยผมอึดผมอยากดูอยู่ <chuckles>
มันทุนน้อยเราทุนน้อยช่วงเราเฮ็ดใหม่ใหม่น่ะ
ครับ
อั่นที่แรกว่าสิไปอยู่หมอลำวงใดเกาะ แรกแรกเลย
ที่แรกเนาะ เว้ากันไว้ว่า สิไป พิจารณากันแล้วล่ะว่าสิไปวงใหญ่พู้นล่ะแต่จักวงใด
อืม
เว้ากันไว้นั่น บัดทีนี้พอดีแม่พรกับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับพ่อทูน เพิ่นบัดเฮ็ดวง
แม่น แม่นครับ
เพชรลำเพลินว่าซั้นบัดหมู่ก็เลยชวนเอา ว่าบ่ลองไปเบิ่งบ่ว่าซั้น
แม่นครับพี่น้อง ที่แรกอั่นบ่ตัดที่แรกบ่ทันได้ตัดสินใจว่าสิมานำเดะพี่น้อง
แม่นครับ แม่นที่แรกก็ใจหนึ่งใจสองอยู่ บัดทีนี้ก็เลยว่าเออก็ลองไปเบิ่งว่าซั้นก็เลยไปพ้อกับแม่มันก็เป็นจั่งบุญจั่งคุณเนาะ
อืม
เพิ่นก็เออรับเอา
อนุญาต
รับเอามาสร้างสีสันช่วยกันพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
อย่าติเพื่อย่ออย่าก่อเพื่อทำลายเด้อพี่น้องเด้อมีหยังก็ติชมเข้ามาโลดแนวใดมันบ่ดี
แม่น แม่นครับ
ทางทีมงานพร้อมสิปรับปรุงทุกคนล่ะครับ
มี แม่นครับพร้อมสิรับเอาไปพิจารณาปรับปรุงตัวครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เป็นหมอลำน้องใหม่จั่งใดฝากพี่น้องแหน่เด้อครับพี่น้อง
ครับฝากติดตามแหน่เด้อครับ
พ่อยกแม่ยกทันละมีเด้อครับพี่น้องเห็นหล่อๆจั่งซี้นี่ บ่ทันละมีพ่อยกแม่ยกพี่น้อง
บ่ครับบ่ทันมีมีแต่ยกเอาครับเดี๋ยวนี้ <chuckles>
ฝากแหน่เด้อพี่น้องครับเฟซแซกดื้อพี่น้องอีกบ่โดนก็สิเปลี่ยนเป็นเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
เพชรลำเพลินเด้บัดพี่น้องสิเปลี่ยนเป็นเพชรลำเพลินเด้บัดสิไปขอใช้นามสกุลเพิ่นเด้บัดนี้
ใช้นามสกุลนำอั่นแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับ
ครับพ่อทูลสายจวด
คุณผู้พ่อทูน สายจวดเสี่ยวรักกัน
ครับ
อันนี้ก็เสี่ยวรักกันคือกันครับพี่น้องครับ เว้ากันไว้ที่แรกก็บ่คิดว่าสิได้ไปอยู่วงใหญ่ดอกพี่น้อง
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นสร้างใหม่ก็ ไปอยู่ไปสร้างไปแปลงช่วยกันปีแรกถือว่าไปเป็นปีแรกไปเป็นก้าวแรกให้เพิ่นให้เป็นตำนานก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้องครับ
เออ ครับรุ่นบุกเบิกครับรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกรุ่นถางหญ้าช่วยเพิ่น
ครับฮักกันแพงกันครับทีมลูกวง
แม่นครับพี่น้องครับ
มีหยังมีปลากินปลาไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพุ่นกินเหล้ามาพี่ดมกระป๋องพี่น้อง <chuckles>
นี่ล่ะพี่น้องคำเว้าคำจาจั่งใดฝากพี่น้องแหน่เด้อครับบ่ทันละเก่งปานใด
ครับผม
บ่ได้ถือตัวว่าเจ้าของเป็นหมอลำโดนก็จริงพี่น้องครับบ่เคยว่าถือตัวว่าเจ้าของเก่งเจ้าของกล้าจักเที่ยครับพี่น้อง
ครับผมมีแต่อยากหาวิชาความรู้เข้าเจ้าของเดี๋ยวนี้บ่เคย่ว่าเจ้าของเก่งบ่เคยว่าเจ้าของดังบ่เคยว่านั่นจักเที่ยดอกพี่น้อง
แม นครับ แม่นครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหยังก็ตามฮีตตามประเพณีนั่นล่ะตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนมานั่นล่ะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกมาจั่งใดเราก็นำเอาแนวทางของเพิ่นมาปรับปรุงเราก็ไป เรียนรู้เรียนเอาก็
แม่นครับ
อาจารย์ก็ บ่มีไผดอกครับก็พ่อเชิดล่ะครับอาจารย์ใหญ่
แต่กี้เนาะสมัยแต่กี้ก็ได้ไปนำมากหลาย
ครับ
คนละคนคนละคนคนละคนโลด <chuckles>
ไกลปานใดก็ไปพี่น้องบูป่าบูฝนผ้าห่มเลาอยู่กับผมเท่าอยู่นี่เด้อพี่น้อง หนาวหลายมื้อนั้นมาบ่ได้เลาเลยเอาผ้าห่มให้บ่ทันเอาคืนเลาอยู่เลาว่าเอาไว้หั้นล่ะว่าซั้น
แม่นครับพี่น้อง ว่าวันที่11ที่สิฮอดนี่ว่าสิไปยามพ่อเชิดพี่น้องพ่อเชิดชัชวาลแต่ว่าก็สิเบิ่งสถานการณ์ซะก่อน
เบิ่งสถานการณ์ก่อนห่ามันยากก็บ่ได้ไปพี่น้อง
แม่นครับพี่น้องจั่งใด
แต่ว่ากู้ข้าวกู้น้ำนี่นัดกันไว้แล้วเดะกับพ่อเชิดจั่งใดก็ต้องโทรเด้อพ่อซั้นดอกเออ
แม่น แม่น สีข้าวสีน้ำเนาะพี่น้อง
สิไปช่วยสิไปช่วยสิไปช่วยพ่อ
ตามฮีตอีสานเรา
บ่หยังหลายดอกเมาหนึ่งว่าซั้น
<chuckles> ครับพี่น้องครับจั่งใดฝากพี่น้องด้วยนะครับวันที่7ที่จะถึงนี้ครับผมพี่น้องครับอยู่สำนักงานเพชรลำเพลินพี่น้องครับ
ไลฟ์สดกลุ่มเปิดแม่นบ่
ไลฟ์สดกลุ่มเปิดเป็นใส่ชุดนักร้องซะก่อนพี่น้องใส่ชุดนักร้องเรี
ครับ ธรรมดาครับ
ยกน้ำจิ้มซะก่อนเรียกน้ำย่อยพี่น้องซะก่อนครับพี่น้องครับ
เลาะๆกลางเดือนได้ยินหัวหน้าเพิ่นว่าสิเฮ็ดกลุ่มปิดแม่นบ่
แม่นครับพี่น้อง
เลาะๆกลางเดือน
เตรียมชมผลงานของเพชรลำเพลินได้เลยครับพี่น้องครับ
ครับ ฝากแหน่เด้อพี่น้องครับฝากแหน่
สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะพี่น้องครับศิลปินตัวน้อยพี่น้องครับก็สิถิ่มเลขบัญชีในคลิปนี้เด้อพี่น้อง
ครับ
ฝากพี่น้องไว้แหน่เป็นพ่อยกแม่ยกให้หมอลำน้องใหม่
ครับ
บ่ทันละมีผู้สนับสนุนชุดเพชรอยู่เด้ครับพี่น้องครับหมายเลขบัญชี 02024251715 7 ออมสินครับพี่น้องย้ำอีกเที่ยครับพี่น้องครับ
ครับ
02024251715 7 ออมสินครับพี่น้องครับ
ครับผมพี่น้อง
พี่น้องระบุมาได้เลยครับผมสนับสนุน หมอลำมักจ่มหรือว่าฟลุ๊ค ณัฐพลเพชรลำเพลินหรือว่าน้องจื้อจื้อจื้อชัชวาลเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องพ้อกันอีกเทื่อวันที่7วันอาทิตย์นะครับผม
ครับ ครับ
จะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผมหมอลำมักจ่มขอลาไปส่ำนี้ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครัั
บ
บ